ทาดา สวัสดีครับเพื่อนทุกคนเจอกันอีกเช่นเคยกับช่องของโกโก้รีวิวนะครับ คือตอนนี้โก้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผมจากชื่อธนพลสเตชันนะครับเป็นโกโก้รีวิวนะครับผม คือคลิปนี้นะครับมี
ให้เสียงตอบรับที่ดีมาก แล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีอีกหลายคนที่บอกว่าไม่รู้ว่าใช้ตัวไหนก่อน แล้วก็ใช้หลังนะครับผมก็เลยแบบเออจะมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์จาก Clear Nose นะครับที่ก็เคยรีวิวไปนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ให้ทุกคนไม่ต้องถามอีกต่อไปนะครับผม แต่ว่าสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกของโก้นะครับโก้ก็จะเตรียมผิวด้วยการใช้น้ำตบ นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังใช้ อ่าฮาดาลาโบกับออเรนเจนนะครับมาเมกกับมัชลูมเนาะ บำรุงหน้าดีผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับการแต่งหน้าเราก็ง่ายขึ้นด้วยทุกคน นะ ก็จะตบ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  เนื่องจากคลิปที่กูเคยทำเซรั่มสองตัวนี้จากเซเว่นนะครับคือเสียงตอบรับดีมากเลยนะครับผมทุกวันนี้ก็ยังมีคนคอมเมนต์สอบถามกันอยู่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าโก้ยังใช้อยู่หรือเปล่านะครับคือวิธีการใช้ของน้องนะครับกูจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับเซรั่มเข้มข้นที่มีไฮยาแต่ข้อห้ามของเขาคือเวลาเราใช้ตัวนี้นะครับผม เราควรจะพยายามหลีกเลี่ยงแสง ยู วี แสงรังสี ยู วี แสงแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมควรจะหลีกเลี่ยงนะครับด้วยความที่ว่าน้องมีไฮยาอะไรเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราอาจจะหมองคล้ำได้ง่ายนะครับผมแต่น้องช่วยในเรื่องของขาวกระจ่างใสได้ดีมากเลยนะครับที่สำคัญทั้งสองตัวนี้นะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารสเตียรอยด์แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับมีหลายๆคนถามกันเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับผมสองตัวนี้ใช้ตัวไหนก่อนนะครับคือถ้าให้โก้แนะนำนะครับโก้จะใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหม ตัวเซรั่มเข้มข้นไฮยาแปดเท่านะครับแล้วก็ตามด้วยเซรั่ม booster ผิวนะครับผมออร่า เจ็ดพลังนะครับผมนี่ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเนื้อจะแบบใสๆเหลวๆเกลี่ยง่ายตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเข้มข้นเลยเป็นแบบเป็นเนื้อกึ่งๆเนื้อครีมนะครับก็คือแบบ ตัวนี้ก็ซึมง่ายทั้งสองตัวเลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับของ Clear Nose นะครับทุกคน นี่ เนื้อเซรั่มของน้องก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมก็ทาบนฝ่ามือแล้วก็ ทาลงไปเลย เหมือนเราวอร์มอ่ะและผลิตภัณฑ์มันจะแบบว่าทำงานได้ดีแล้วก็ซึมซึมเร็วด้วยนะครับ เห็นไหม ทุกคนแบบเสียงตอบรับดีมากเลยอะคลิปนี้ ก็หวังว่าก็อันนี้คือโก้ทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้ทุกคนแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นคือสมัยก่อนนะก็อาจจะแบบอธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็คืออาจจะแบบดีกว่าเก่านะครับผม
ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเข้มข้นจาก Clear Nose นะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะครับผม
น้องช่วยในเรื่องของจุดด่างดำนะครับ ผิวจะดูสม่ำเสมอมากขึ้นถึง แปด เท่าเลย และที่สำคัญนะครับ ผิวอ่าบำรุงผิวโทรมได้อย่างดีเลยนะครับผม เพราะว่าน้องเป็นไฮยาลูรอนิกนะครับ ใครที่ผิวแพ้ง่ายผิว sensitive ง่ายนะครับผมสามารถจะใช้ได้นะครับ น้องไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับผมทำให้ผิวหน้าของเราดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญพลังลดเลือนรอยดำนะครับผมน้องเป็นเซรั่ม Dark Spot ด้วยนะครับผมก็คือเป็นเซรั่มเข้มข้นเลยนะครับ ที่จริงน้องจะมีเป็นขวดแบบนี้ด้วยนะครับผมในแบบพวกแบบบูบูสวอสันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีขายด้วยนะครับ แต่โก้อะชอบไปซื้อมาใช้ในเซเว่นนะครับผมแบบซองมันก็แบบเออมันก็ใช้ง่ายดีอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเซรั่มเข้มข้นอ่ะเซรั่ม booster ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะแบบช่วยในเรื่องของแบบว่าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย อ่า มีออร่าเห็นไหมน้องจะเป็นแบบเซรั่มเนื้อนมๆแบบนี้เลยทุกคน แต่ว่าเกลี่ยง่ายนะครับ โก้ก็จะทาลงไปเลย นี่จะมีความหอมอ่อนๆนะครับ แต่เป็นความหอมที่บอกว่าสดชื่นสดชื่นทุกคนเห็นไหมทุกคน ซึมเร็วเวอร์ แค่นี้ก็ซึมแล้วอ่ะทุกคนดูดิ ตอนนี้โก้ก็เตรียมผิวเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวโก้ขอลองสกินแคร์ตัวอื่นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดู finish look ที่โก้แต่งเป็น everyday กันนะครับทุกคน ชาดา นี่ก็คือ finish look ที่ได้ในวันนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง ผิวดูฉ่ำเนาะบอกแล้วผลิตภัณฑ์จากเซเว่นนะครับผมก็มีหลาย ๆ ตัวที่บอกว่าสามารถที่จะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะครับ แน่นอนครับวันนี้ที่โก้รีวิวก็มี สอง ตัวของ Clear Nose นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเซรั่มเข้มข้นไฮยาลูรอนิกนะครับผมช่วยในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวนะครับ ก็คือเป็นเซรั่มเข้มข้นอีกหนึ่งตัวที่โก้ แทบจะแบบใช้บ่อยมากเลยนะครับผมเวลาที่แบบว่าโก้แบบเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่พก อ่าผลิตภัณฑ์ของเราไปเลยนะครับเพราะมันเกะกะแล้วก็แบบ เออ เราสามารถที่จะเข้าเซเว่นแล้วก็ไปซื้อมาใช้ได้อย่างเร่งด่วนเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นเซรั่ม booster ผิวออร่าถึง เจ็ด เท่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซรั่มที่บอกว่าเออ อ่าบำรุงผิวให้ดูแบบขาวกระจ่างใสมีออร่าทั้งคู่เลยนะครับผมช่วยในเรื่องของทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ได้ดีหนึ่งตัวอีกสองตัวนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะแบบหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่อ่า ให้การ ให้เสียงตอบรับที่ดีมากเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยแบบเออมาตอบย้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าเออโก้ยังใช้อยู่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาอัปเดตสภาพผิวให้ดูนะครับทุกคน อยากให้โก้รีวิวคลิปไหน อยากจะสอบถามในด้านไหนก็คือสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะ มีคำถามแล้วมั้งเนาะเพราะว่าโก้มาทำให้ดูแล้วนะครับโก้ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมเซรั่มที่เป็นรูปขวดนะครับแล้วก็ตามด้วยเซรั่ม booster ตัวนี้นะครับ ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีออร่า ขาวกระจ่างใสนะครับผมก็คือแบบใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ